สวัสดีครับผม นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกเลยครับ ที่เป็นส่วนตัวที่แบบคนเดียวนะ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการปลูกผม คือเริ่มมีอายุขึ้นนะนะ ผู้ชายหลายๆคนผมว่าเป็นแบบผมนะ หัวเริ่มเถิก ผมเริ่มมีปัญหา สุขภาพผมไม่ดี ผมร่วงหลุดง่าย ก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรดีอะ อยากจะหาวิธีแก้นะ หาวิธีแก้การทำผมให้ยังไงให้มันเฮ้ย มันจะอยู่กับเราได้นานที่สุดวะ ปัญหาในการที่แบบผมทุเรศทุเรศ ผมหัวล้านแล้วทำไงดี อะไรยังไงดี ปลูกผมดีไหม หรือกินยาก่อน หรือหาตัวช่วยอื่นๆ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งเคยไลฟ์นะ ผมไม่รู้ว่าถามมาได้นะว่าอยากทำยังไง ทำดีไหม ทำที่ไหนดี ทำแต่ละที่มันก็ราคามันก็แตกต่างกันออกไปเนาะ แต่ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมก่อนละกัน ประ- ประสบการณ์ของผมเนี่ยคือผมเริ่มจะร่วงหรือบางลงเนี่ย ตอนอายุ สามสิบ กว่าๆ แต่ถ้าตอนวัยรุ่นเนี่ยแบบ เพราะผมยาวแบบไว้ถึงนี้เลยนะ มีตัวอย่างรูปให้ดูนี่ประมาณนี้ ตอนวัยรุ่นก็จะคือจะไว้ผมยาวขนาดนี้ตลอดเลย เป็นคนชอบไว้ผมยาว แต่ดูดิ สี่สิบแล้วแม่งยาวไม่ได้แล้วอะ มันเหมือนมันไม่ยาวขึ้นแล้วอะ เนี่ย ตอนวัยรุ่นเราก็จะประมาณเนี้ย ไว้ผมยาวตลอด ชอบ ชอบมาก จนตอนนี้ดูปัจจุบันเด เห็นแล้วเครียด ผมว่าผู้ชายเป็นหลายคน เครียดมากหาตัวช่วยต่างๆที่จะทำให้ยื้อผมเราให้อยู่ได้นานที่สุด ก็จะซื้อซื้อแบบอะไรอ่ะ พวกฉีดผม อะไรที่แม่งดี ซื้อหมด ร้านไหนที่ว่าดีซื้อมาใช้หมด แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์อะ ยาก็กินแต่ยากินนี่มันมีผลข้างเคียงนะ เรื่อง อ่า หงุดหงิด แล้วก็เป็นมันจะเป็นเหมือนฮอร์โมนเพศหญิงอะ แล้วมันจะทำให้เราผมยาวขึ้นอะแต่อาจจะแบบ นิดนึงอะนะมันไม่มันเราเป็นผู้ชายอะแล้วก็เรื่องสมรรถภาพทางเพศก็จะลดลงด้วยนะถ้ากินยาเยอะๆมันก็ไม่ดีแล้วปัญหาในการที่ ผมเริ่มเถิกเนี่ยแม่งน่าอายตรงไหนรู้ป่ะถ่ายรูปที จัดทรงแล้วจัดทรงอีกอยากให้แม่งออกมาโอเคที่สุดอะ หรือแม้กระทั่งขี่มอเตอร์ไซค์ ก็กลัวหัวจะแบบเถิกอายเขาอะไรเงี้ย จนเรามา เอาวะทุกอย่างลองมาหมดแล้ว ฉีดผมยาฉีดผมกินยาไม่ดีขึ้นเลย จนมาได้รู้จัก อ่าเป็นผู้จัดการดาราคนหนึ่งเขาก็ชวนว่าให้เราลองไปปลูกผมร้านนี้ไหมโอเคนะเขามีคนไปทำ เรื่องร้านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าทำที่ไหนมาอะไรมา อ่าสวัสดีครับน้องเค้กครับ น้องเค้กมันยังไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเค้กยังวัยรุ่นอยู่ ปลูกมาประมาณถ้าประมาณ สามพัน ตอนแรกเขาตีไว้ สามพันห้าร้อย กราฟ แต่เดี๋ยวค่อยเล่าเป็นฉากๆไปแล้วกันนะโอเคจบจากการที่เรื่องว่า เริ่มคิดยังไงไปไปปลูกผมคือทุกอย่างแม่งใช้มาแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วเราก็เลย หาวิธีปลูกก็มีคนแนะนำมา เราก็เลยอ่ะปลูกเลยแล้วศึกษาก่อนว่าก่อนปลูกต้องทำยังไงบ้างเขาก็บอกว่าก่อนปลูกเนี่ย ต้องเตรียมตัวอะไรคือพักผ่อนให้เพียงพอ ใช่ไหมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ อ่า ห้ามสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์สิบสี่วันก่อนทำ เพราะฉะนั้นถ้าใครลดตรงนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่า ปลูกผมไม่ได้ ก็ต้องยอมหัวเถิกหัวล้านกันต่อไป แต่ตัวผมโชคดีอาจจะไม่ดื่มไม่สูบแต่ก็กินกาแฟกาแฟนี้ก็ห้ามดื่มก่อนไปทำประมาณห้าวัน แต่ผมก็หยุดไปเลยเป็นสิบวันหยุดไปเลยเพื่ออยากไปทำ อ่ะแล้วก็ถึงวันได้นัดไปทำ ผมไปทำเลยผมก็ตื่นเต้นนะตอนเข้าไปทำ ก็รู้คร่าวๆว่าเวลาทำอ่ะ จะโดนทำประมาณห้าชั่วโมงในการทำ มีการฉีดยาชาใส่ที่หัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ปุ๊บไปถึงแล้ว ก็หมอก็นัดคิวแต่ก็ต้องมีการเจาะเลือดก่อนนะตรวจเลือดเราตรวจโรคนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นว่าร่างกายแข็งแรงไหมอะไรไหมค่าตรวจเลือดนี่ก็จะประมาณสิบไอ้พันห้าร้อยบาทพันห้าร้อยบาทในการตรวจเลือดตรวจเลือดเสร็จรอเวลา รอเวลาเสร็จแล้ว เราก็ ถ่ายลงถ่ายรูปในการทำผมอ่ะค่าทำผมของที่ ที่ ร้านนี้ที่ผมไปทำอ่ะ ประมาณตีกลมๆก็ สี่หมื่น สี่หมื่นบาท เออปิดร้านแล้วครับเพื่อน <laughs> โอเค ทำผมอะประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ เป็นเคสรีวิว ชื่อร้านซองเน ตรงลาดพร้าว แล้วคราวนี้ อ่ะเจาะเลือดเสร็จแล้ว รอเวลาหมอนัด คราวนี้หมอนัดเสร็จ ก็จะโกนโกนผมด้านหลังของเราครับ โกนผมด้านหลังออกไปเลย เพื่อดูว่าจะได้กี่กราฟหรืออะไร แต่ก็จะมีหมอเสร็จตรวจเลือดเสร็จ หมอมานั่งคุย ก็จะดูว่าผมของคุณมีตีนผมอยู่เท่านี้ ก็จะปลูกได้ประมาณตีนแนวเส้นผมเรา ก็จะยกดูว่าได้เท่าไหร่ ยังไงเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มาโกนหัวด้านหลัง แล้วก็โกนหัวด้านหลังเสร็จ โกนหัวด้านหลังเสร็จก็มีการคำนวณว่าต้องใช้ประมาณกี่กี่พันกราฟ แต่ในเคสเนี้ยเขาก็จะดูแลเราดีที่สุดว่าให้ได้เท่าไหร่เหมาะสมกับเท่าไหร่ แล้วเขาก็มาเช็ค แล้วก็ตัดผมตรงนี้ออกไป ตรงตรงที่เรามีปัญหานะ ด้านหน้ามีปัญหาก็ตัดออกไป ตัดออกไปแล้วก็มาคำนวณดูว่าเท่าไหร่ถึงจะพอกับกราฟที่เราเอามาทำตรงข้างหน้าเรา อ่าหมอก็คำนวณเสร็จแล้วก็มาดูคำนวณด้านหน้า ก็มีการขีดตอนแรกเขาขีดตรงนี้นะ ต่ำกว่าตรงนี้นะ ก็ขีดมาประมาณนี้ อ่า เราคิดว่าโอเคครับ หมอได้หมดแล้ว ตอนนั้นเราได้หมดแล้ว กูอยากทำแล้วอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ขึ้นเตียงละ ขึ้นเตียงเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวปลูก ปลูกผม คราวนี้หมอก็อ่าเรานอนคว่ำก่อนเพื่อจะเจาะใช้เครื่องเจาะดึงรากผมจากข้างหลัง ปรากฏว่าก็ต้องมีการฉีดยาชาอีตรงด้านหลังหัวเนี่ย ฉีดแล้วแบบรู้สึกว่าเรารู้เลยว่า ฉีดรอบด้านหลังเลย ฉีดรอบหัวแล้วเลย แค่เข็มแรกที่สัมผัสไปเท่านั้นแหละ น้ำตาเล็ดเลยแบบโอ้โหแบบคือร้องในลำคอเลย เจ็บ เจ็บชิบหายแบบ อืมโอ้ยแบบ จืดเลย ก็มีคนเคยทักมาถามผมแล้ว แล้วทำไมเขาต้องรีบฉีดเข็มต่อไป เข็มต่อไปรีบๆทำเพราะว่ามันต้องเจาะหลายที่ไง มันไม่สามารถเอาแค่ตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ฉีดยาชาที่เดียวได้ มันต้องฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ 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 ด้านหลังตรงเนี้ยของผู้ชายส่วนมากมันจะมีเส้นผมไงไม่เถิก มันจะเถิกแค่ข้างหน้าหรือเป็นไข่ดาวตรงกลางหัว เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาด้านหลังทั้งหมด แบบคิดรวมๆแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ได้นับหรอกนะ แต่คาดคาดคะเนอ่ะน่าจะมีสิบเข็มบวกถึงยี่สิบแล้วตอนนั้นรู้สึกทรมานมากเลย แค่ตอนฉีดแบบโอ้โหฉีดไปจึ๊กนึงเหมือนเราโดนแค่เข็มฉีดยาชาเราก็รู้สึกปวดแล้วนะปวดแล้วเจ็บแล้ว อันนี้แบบโอ้โห จืดไปทีอ่าจืดทีอ่า จน ยาชาเริ่มออกฤทธิ์แล้วเราไม่เจ็บแล้วแต่มันฉีดไปแล้วอ่ะยี่สิบเข็มแล้วอ่ะก็ใช้เครื่องเจาะดึงรากผมดึงกราฟผมลอกไปดึงกราฟผมลอกไปตอนนี้เราไม่เจ็บนะแต่รู้สึกได้ว่ามีการดึงออกไป ดึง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 ออกไปเสร็จ รวมเวลาในการทำอ่ะ สามชั่วโมงนอนคว่ำเนี่ยจำได้เลยสองชั่วโมงกว่าถึงสามชั่วโมง แล้ว แต่ระยะสามชั่วโมงเนี้ย ก็รู้สึกอึดอัดมากเพราะว่ามันเหมือนมันนอนคว่ำกับหน้าเตียง เตียงแบบเสริมความงามอะไรของผู้หญิงนะหน้าเราก็จะคว่ำอยู่อย่างเงี้ยอารมณ์ว่าหน้าเหมือนเราคว่ำอยู่อย่างเงี้ย หายใจก็หายใจรู้สึกหายใจไม่ออกเว้ยหายใจไม่สะดวกจะหยุดจะพักก็ไม่ได้ ก็ทำนอนทำไปงั้นน่ะ หมอถามว่าไหวไหมไหวไหมคิดในใจไหวครับสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อ สามชั่วโมงเสร็จไปหมอให้พักแป๊บหนึ่งพักพักกินข้าวแต่ตอนนั้นรู้สึกมึนหัวไปหมดละ พักกินข้าวเสร็จคราวนี้ก็มาทำด้านหน้าต่อ แต่คำนี้เขาคำนวณแล้วว่าไอ้เส้นกราฟผมที่ดึงออกมาจากของเราอะตอนแรกเขาคำนวณว่า สามพันห้าร้อย กราฟเนอะของคุณหนุ่มเนี่ยต่อไปมาดึงออกมาได้มันได้แค่ สามพัน อ่าการนี้เขาดึงออกมาได้ได้ สามพัน ก็ไม่พอไงหมอก็ต้องขอเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึง ตอนนั้นหมอบอกขอเลื่อนขึ้นไปได้ไหมคะคิดในใจมันก็ต้องได้แล้วล่ะกูทำมาขนาดนี้แล้วครึ่งทางแล้วได้ครับได้ครับ เอาเลยเอาเลยเจ็บขนาดไหนแล้วครับอ่า คือแบบเจ็บอะเจ็บแบบโดนเหมือนฉีดยาชาทั่วไปแต่มันทนได้นะแต่เจ็บเจ็บมากแต่ก็ทนได้เพราะเราอยากทำไง อันนี้ก็เลื่อนไปอีก แต่บอกขอเลื่อนหน่อยนะอ้าวได้ครับตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนอนเตรียมเตรียมตัวนอนต่อก็นอนหงายแล้วเอาผ้าคลุมหน้าเราเปิดแค่ตรงนี้ เปิดแค่ตรงนี้เสร็จ ก็เป็นการฉีดยาชาอีกครับเพราะว่ามีคนถามว่าทำไมต้องฉีดยาชาอีกเพราะว่ามันเป็นการเอาเข็มปักลงไปเหมือนปลูกปลูกข้าวอ่ะ ปลูกข้าวไปที่หัวเราอ่ะปลูกผมไปที่หัวเราอ่ะก็ฉีดเรารู้สึกได้เลยหมอฉีดไล่มาเลยจึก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  ตรงนี้ก่อนแล้วเสร็จก็จึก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 เนี่ยโหไล่มาอย่างนี้เลยไล่มาเป็นรูปตัว เอ็ม อ่ะไล่มาเป็นรูปตัว เอ็ม อ่ะ ข้างหน้าแม่งเจ็บกว่าข้างหลังอีกอ่ะเข็มไปเข็มแรกจืดไปจืด ข้างหลังเนี่ยร้องแค่ลำคออ่ะแต่ข้างหน้าเนี่ยร้องมีเสียงเลยโอ้ยโอ้ยแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยแบบ เจ็บมากคิดในใจตอนนั้นน่ะอยากเลิกเลยเว้ยอยากพอแล้วอ่ะ แต่แม่งไม่ได้ไงมาครึ่งทางแล้วอ่ะจะเลิกก็ไม่ใช่ป่ะ เอาเอาต่อเว้ยทำต่อ ทำต่อจืด จืดจืดคราวนี้แบบรู้สึกแม่งแบบโอ้โห ตึงตึงกูตึงทั้งหน้าแล้วตอนเนี้ย ตึงทั้งหน้าแบบเอาวะอีกหน่อยนึงว่าเอาให้จบเอาให้จบ ก็เริ่มปักรู้สึกได้เลยมีการปักไปปัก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 สวัสดีครับเต็มครับสวัสดีครับ ก็เจ็บมากเจ็บมากแต่ในใจคิดแค่ว่า กูอยากไว้ผมยาวกูไม่อยากหัวเถิกแล้วกูทำเธออะไรอย่างเงี้ยเอาวะสู้อีกหน่อยเว้ย จึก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 เสร็จ ก็ออกมามันก็จะเป็นแบบเหมือนลักษณะเนี้ยแต่มันก็จะแดงๆเลยนะมันเป็นรอยเลือดซึมๆแดงๆเลยอะ ซึมๆแดงๆปึ๊บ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 เจ็บไปหมดเลย จนทำประมาณข้างหน้าเนี่ยทำประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงเสร็จ ก็รู้สึกมึนมากเลยจนแบบเสร็จแล้วอะหมอก็เรียกลุกให้ลุกตอนนี้แบบเหมือนร่างกูไร้วิญญาณมากเลยแบบ โอ้ยเรียกอะไรพูดอะไรกูเชื่อหมดแล้วตอนนี้แบบมึนมึนแบบระบมไปทั้งหัวเลย เพราะแม่งทั้งข้างหลัง และข้างหน้า แล้วแบบรู้สึกหน้าแม่งบวมหน้าแม่งแดงรู้สึกเจ็บไปหมดแล้วเบิร์นใครพาไปไหนกูไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยแบบเดินมึนเดินห้ามก้มหน้าด้วยเดินแล้วต้องแบบนั่งพักสักแป๊บนึงอ่ะไม่งั้นเดินลงมาไม่ได้แน่นอนเลยก็เดินลงบันไดลงมาลงมาลงมา แต่วันนั้นโชคดีมีพี่โดมไปเป็นเพื่อนก็พี่โดมมาขับรถกลับให้ไม่งั้นคิดว่าขับกลับไม่ไหว แล้วหลังจากทำมาเสร็จแล้วก็จะมีผ้าก๊อซแปะที่หัวใหญ่มากผ้าก๊อซแปะไว้แล้วก็คาดหัวไว้ คาดหัวไว้ตรงนี้ห้ามกระทบกระเทือนเลยในการหลังทำมาแล้ว ก็ทำเสร็จแล้วมา ปุ๊บมีอาการข้างเคียงยังไง จะมีอาการข้างเคียงคือ เขาบอกไว้แล้วว่ามันจะมีการเวียนหัวห้ามก้มหน้า ห้ามออกกำลังกายหนักห้ามเหงื่อออก ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หลังจากทำหรือสูบบุหรี่หลังจากทำอีกสิบห้าวันสิบสี่วันแล้วกันก็เหมือนถ้าคนจะทำอ่ะ ห้ามสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าหนึ่งเดือนแน่นอนเลยในการทำเพื่อให้มันสำลิดผลที่ดีที่สุดอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแสบกว่าการกัดสีผมนะผมว่านะอันนี้พี่พี่อ่าพี่เต็มถามมานะครับน้องเต็มถามมา เจ็บกว่าเยอะครับมันแบบมันแบบระบมไปหมดแล้วอ่ะมันฉีดยาชาทั่วหัวร่วมๆสี่สิบเข็มนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคือไม่ได้นับหรอกแต่แม่งรู้สึกได้ว่าประมาณนั้นอ่ะฉีดข้างหลังเนี่ยว่าง่ายเลยฉีดข้างหลังเนี่ยรู้เรารู้สึกได้เลยรอบหัวเลยปั๊บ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 เงี้ย แล้วมาฉีดด้านหน้าอีกฉีดด้านหน้าอีกก็ไล่มาเลยไล่มาข้างล่างเนี้ย แล้วเป็นรูปตัว เอ็ม อย่างเงี้ยตามเว้าที่เราเป็นนะเป็นรูปตัว เอ็ม อย่างเงี้ย แล้วฉีดทีละเข็มทีละเข็มฉีดเสร็จแล้วฉีดต่อฉีดเสร็จแล้วฉีดต่อฉีดแล้วไม่มีหยุดอ่ะ คือไม่หยุดเลยเรียกว่าไม่ให้เราพักเลยอ่ะแบบโอ้โหแบบโอ้ คือแบบ ร้องแบบร้องมีเสียงแล้วไม่ไหวแล้วข้างหลังนี่ร้องลำคอข้างหน้าร้องมีเสียงแล้ว อ่ะหลังทำหนึ่งวันก็มีผลข้างเคียงเช่น เช่นแบบว่าเวียนหัว นอนแล้วก็ นอนนอนหลับยากขึ้นอ่ะหลับหลับหลับไม่ลงอ่ะเรารู้สึกหลับไม่ลงเพราะว่ามันห้ามนอนคว่ำหน้าห้ามนอนตะแคงอะไรเท่าไหร่ นอนไดหงายอย่างเดียวแล้วแบบมีผ้าก๊อซใหญ่ๆแปะข้างหลังอ่ะแต่แต่ตอนนอนก็ต้องแบบล็อกคอตัวเองอย่างเงี้ย ล็อกคอตัวเองอย่างนี้แล้วก็มีผ้าก๊อซใหญ่ๆอย่างนี้นอนแม่งอย่างเงี้ย แล้วก็ตื่นตีสองแม่งทุกวันน่ะสามสี่วันที่ทำมาตื่นตีสองทุกวัน ตื่นตีสองทุกวันเลยแล้วก็เวียนหัวแบบคลื่นไส้อาเจียนแบบว่าทำอะไรก็ช้ารู้สึกสมองเราช้าลง ในสามวันและสามวันแรกเลยนะผมรู้สึกตัวเองอะสมองช้าลงเลยเบอร์เบอร์ พูดอะไรก็จะช้าหน่อยคิดแม่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมึนๆอยู่ ขับรถ ช้ามากขับรถช้ามาก อ่ะแล้วก็ โอเคเรื่องเรื่องไม่อ่าเรื่องถ้าอย่างที่บอกว่าห้ามดื่มเหล้าอ่ะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นปัญหาว่าเราเราไม่ไม่ได้ดื่มเหล้าเนาะ จนเรามองว่า ในการทำมาถ้าสมมุติว่าให้แนะนำว่าควรทำไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณอายที่หัวเถิก แล้ว ไม่ได้แล้วต้องทำทำเถอะครับ เจ็บหน่อยแต่แม่ง น่าจะดีแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าการันตีว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ว่าผมจะแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ซึ่งแม่ง คงไม่ได้มั้งแต่ก็ไม่รู้นะก็เอาให้แม่งมีไว้ก่อนอะ เราคิดว่าเออ ถ้าได้ก็อาจจะกลับไปไว้ผมยาวนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้แม่งมีผมอยู่แต่หลังจากที่ทำมาแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ยังสระผมไม่ได้นะสระผมได้แค่อาทิตย์แรกเอ่อหมดพ้นพ้นไปแล้วหนึ่งอาทิตย์สามสี่วันแรกนี่สระผมไม่ได้อะไรไม่ได้เลย แต่หนึ่งอาทิตย์เริ่มสระผมได้ก็ไปต้องให้ทางร้านสระให้แล้วเขาจะจะมีแชมพูของเขาแล้วก็มีตัวบำรุงเขาไปให้บำรุงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แปลกมากเลยตั้งแต่ทำมาปุ๊บผมก็จะผมมันก็จะแบบไม่เป็นทรงไงจนผมถึงต้องมาตัดตรงเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่า ผมแม่งมีอยู่แค่ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยแล้วข้างบนหน่อยนึงแต่ตรงนี้ไม่มี อ่า คันไหมคันมากมันเหมือนคนเป็นแผลเป็นสะเก็ดแผลคันยิบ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 ตรงเนี้ยแต่เกาไม่ได้ไง สัมผัสก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการปลูกกราฟ แล้วก็บอกว่า ในสามเดือนเนี่ยอีตรงเนี้ยแม่งก็จะร่วงนะอย่าตกใจครับบอกอย่าตกใจเพราะมันจะร่วง คราวนี้มันจะร่วงอ่ะ มันก็เหมือนผมคนเราอ่ะกว่าจะเต็มที่อ่ะแม่ง สามเดือนใช่ไหมเหมือนเราเราโกนหัวเป็นพระสามเดือนผมถึงจะแบบเออมีอ่ะเพราะฉะนั้นการปลูกผม นึกไปเลยว่ากว่าจะดีอ่ะผมให้เลย หกเดือนถึงจะเป็นทรงแบบตั้งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จะให้ยาวนะก็ต้องเป็นปีละ แต่อย่างที่บอกผลข้างเคียงก็จะมีประมาณนี้ก้มหน้าไม่ได้ตากแดดไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้ห้ามออกแดดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราทำงานอะไรอย่างนี้ได้ทำได้นะเพราะว่าวันแรกผมก็ทำงานขายก๋วยเตี๋ยวผมได้ปกติแต่ก็จะช้าหน่อยห้ามก้มหัวเท่านั้นเอง ผมว่ามันก็ ถ้าราคาไม่แรง ใช่ผมผู้ชายก็จะยาวไวครับแต่มันก็จะยาวแบบตั้งๆอะไรเงี้ยแต่บอกเขาบอกว่าสามเดือนแรกอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะหลุดร่วงนะ มันจะหลุดร่วง ก็ต้องทำใจไว้หน่อยแต่แปลกมากเลยตั้งแต่ผมทำแล้วสระผมได้แล้วแล้วไปแก้ผมมาแล้วกลายเป็นทรงเนี้ยกลับกลายเป็นรู้สึกว่าตอนแรกเราอายนะแบบเฮ้ยผมทรงอะไรวะเนี่ยกูจะอายเขาไหมเนี่ยแต่ไม่ตัดแบบนี้ก็ไม่ได้จะโกนหัวไปเลยก็จะตลกอีกอะเรารู้สึกว่า ไม่อยากหัวโล้นตอนนี้อะก็เลยต้องตัดเป็นทรงนี้มา ตอนแรกเขาก็จะมีผ้าโพกหัวมาให้เราเนาะผ้าโพกหัวจะเป็นลักษณะเนี้ย แบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย นะตอนแรกๆก็แบบโพกแม่งโพกแม่งทุกวันน่ะเพราะอายไง อายเราเลยต้องโพกทุกวันให้เป็นลักษณะนี้แต่เออตัดผมมาแล้วปุ๊บ ไม่โพกแม่งแล้วปล่อยเลยเออใครจะเห็นยังไงก็ช่างมันจนเรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วมัน จะหัวโล้นจะอะไรก็ช่างมันดูว่าถ้าเราพอใจกับมัน ถ้าพอใจกับมันแล้วก็โชว์ไป ถ้าไม่พอใจก็ไปทำเท่านั้นเอง ตรงนี้ได้อยู่ไหมอ๋อโอเคครับน้องแคทพอได้อยู่เนาะ แต่เดี๋ยวถ้ามันร่วงมันจะทุเรศกว่านี้สิ แต่ก็ต้องปล่อยๆมันก่อนทำใจแล้วตอนนั้นคิดว่า เอออายุสี่สิบบวกมาแล้วเว้ยช่างมันเถอะ มันผู้ชายมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมจะล้านหรืออะไรใช่ป่ะ จนเรามองว่าเออแต่อันนี้ได้ราคาที่มันไม่แรงมากเนาะเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณสี่หมื่นนิดๆเราก็ใช้ผ่อนบัตรเอาหรืออะไรเอามันก็ยังพอไหวแล้วก็เลยคิดว่าเออทำก็ทำจะได้ จะได้โล่งๆไป เออ สาธุเลยครับน้องแคท แต่ก็ใครมีอะไร ทักมาได้นะทักมาได้ในข้อความก็ได้หรือเจอกันทักถามก็ได้แต่มีคนสนใจมาถามผมห้าหกคนแล้ว เราก็บอกประมาณนี้แหละถ้าคิดว่าไหวทำเลยครับถ้าคิดว่าพอใจกับผมที่มันเถิกอยู่หรือว่ามันก็มีวิธีตัวช่วยหลายอย่างนะเช่นการตัดผมอะเขาบอกว่าคนที่หัวเถิกอะตัดด้านข้างออก เพื่อให้มันมีมิติข้างบนเยอะๆมันก็ช่วยได้นะ มันก็ช่วยได้ หรือถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรโกนหัวไปเลยเหมือนแก๊งสามช่านะพี่เขายังโกนเลย เจ็บต่างจากทำจมูกไหมทำจมูกไม่เจ็บนะนี่นะมันก็ ไม่เจ็บอ่ะ เพราะมันใช้ยานอนหลับหรืออะไรอ๋อ โอเคครับน้องเอ็มน้องเอ็มอยากทำทำเลยครับพี่ว่าโอเคเลยอ่ะแต่ก็ต้องมึนๆนิดนึงหรือว่า ถ้าพี่ยังพูดแล้ว มีอันไหนที่อยากรู้ข้อมูลทักมาถามส่วนตัวได้เลยนะครับ พร้อมยินดีให้คำปรึกษานะเราเข้าใจคนหัวอกเดียวกันเนี่ยถ้าใครเป็นเนี่ย เราเข้าใจอ่ะเราอยากให้ทุกคน ได้แบบ มีบุคลิกภาพที่ดีเออ งั้นก็มีใครถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีใครถามอะไรก็ น่าจะพอแค่นี้นะผมว่าผมพูดค่อนข้างละเอียดแล้วนะไม่รู้ว่ามีอะไรที่ควรจะพูดอีกหรือเปล่า แต่การที่มีทรงผมที่ดีมันก็ทำให้เรา กล้าถ่ายรูปได้ทุกมุมเนอะอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวทุกที่แต่ก่อนทุกครั้งตอนถ่ายถ่ายรูปเนี่ยจะระแวงมากเลยเว้ย หัวกูจะดีออกมาดีปะวะทรงผมกูจะออกมาดีปะวะอะไรเงี้ย กังวลสุดๆอะ แต่ถ้าโกนหัวไปเลยเออก็น่าจะเจ๋งดีนะ ถ้าไม่มีอะไร ก็น่าจะพอแค่นี้ไหม ถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้ว ขอบคุณนะครับทั้งสิบสองคนหรือสิบกว่าคนเมื่อกี้ที่เข้ามาดู ขอให้ ได้ความรู้หรือได้อะไรที่แบบอยากรู้ไปแล้วกันหรือถ้าอยากรู้อันไหนอีกทักมาถามผมได้แล้วกันก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่ขอบคุณนะครับ